ศูนย์ร่วมบักหอย พี่น้องเอ้ย เขาสิอยู่รอดไปได้จังใด มันกระโดดกระเดือแท้ หาแนวมาใส่ก่อน อันนี้แหละ บักหอยเชอรี่กิน เอ้า มีถุงพอดี ไป อิ่มอิ่ม นี่ มาฟังลูก เก็บบ่หนูจะเก็บบ่ลูก
เก็บ
เอาเก็บเลยเร็ว ลงไปพุ่นก็ได้ลูกไป มันสิได้กินบ่ล่ะอัน เขาเฮาปีนี้ บักหอยมากระดอกกระเดือแท้พุ่น วันนี้เราจะจัดเมนูอะไรคะ ต้มหอยเชอรี่นะ พี่น้อง เบิ่ง โอ้ย มาหลายแท้ โผดแท้พี่น้องมันสิได้กินบ่เขา พูดนะ
ได้ตัวใหญ่
จิ้มกินกับน้ำพริก
ดูทายฟังนี้เด้อ
น้ำจิ้ม
นี่
บุ้ย
อุ้ย มึง
จิ้ม ซีฟู้ดกับมันนี่ โอ้ยหนาเสียวกระตามาหน่อยอิ่มเนาะโอ้โอ้ทายดีๆลูกคนจะบ่เห็น
เออ
ทายพอพี่
อุ้ยน้ำแบบหลายเลย จ้าแสบๆเลยเด้อพอ
อิ่มอยู่มองนี่
อ่ะหมด
โอ้โห บดใหญ่ โอ้ย เอาไปเลี้ยงไปยังไง
อุ้ยน้ำแบบเย็นเลย
โอ้ยอยู่ในขี้ดินก็มีอิ่ม เห็นอยู่บ่หนูไทยเห็นบ่ลูก
เห็น
เร็ว จะไปกินเขาเฮา หลายคักหลายแน่ บ่พอดอกถุงนี่เนาะอิ่มเนาะสิผ้าถุงขาด
นี่
ได้ถุงครับ อันนี้ถุงหนึ่ง
สอง
สองถุงอยู่หม่องเดียวครับพี่น้อง โอ้ ที่ไปเฮ็ดจังใดวะเนี่ย ไปต้มเนาะ ต้มจิ้มให้ ป้าป้านาหน้าเบิ่งเนาะ เอา จับถุงขึ้นสองถุงเหรอ ยกเป็นหน้าปกนะลูก เอา ทางเดียวพี่น้องอุ้ยผมยกจนมือสั่น ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ต้องเอาออกครับเพราะว่ามันไปกินต้นเขาเนาะ พอมามาเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องกำจัดครับ เฮาบ่ได้ใส่สารเคมีก็ต้องมาเก็บออกจังซี่ล่ะ นี่ ไปวัดชะเขา ไปเลยปิดเลยลูก น้ำมันนี่อิมซูมซูมลงมานี่โอ้ยว่าแม่นนั่นว่าเป็นเห็ดผอ น้ำจังสีเพิ่นเขาง่ายครับนี่ซูมอิมซูมมึง จังสีเขาง่ายเพราะว่า นี่เป็นแปลงปลูกหญ้าแต่ว่าบ่ได้เอาดอกจังสี เพราะว่าบ่ได้กัดเขากัดหยังอยู่ในแปลงปลูกหญ้านะอิมซูมไป อยู่ในแปลงปลูกหญ้านะครับ น้ำมันแห้งมันนึกว่ามัน หนาแล้งแล้วก็เลยนี่เขาง่ายนี่เห็นบ่ ขวดง่ายอยู่คือกันกับอันนี้เนาะอิมเนาะ คือกันกับเดี๋ยวซูมเขาซูมออกมันเบิ่งยากคือกันกับเห็ดผอเนาะ มันบ่ถือเห็น <laughs> นั่นเห็นบ่คือเห็ดผอบ่
คือแกงเห็ดเผาะ